ไผ่สีสุกเด้นี่ อยู่สวนพ่อใหญ่หล้านี่ งามเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ เอาไปเฮ็ดเสาเตียงคือสิงามเนาะ เข้าท่าเด้นี่ เห็นเตียง เห็นเตียงอยู่หั่นน่ะ
นั่นละ ตัดไปแต่นี่
โอ้ เอามาจากนี่ตัวนี้ ผมเห็นเสาสิเตียง เอาไปเฮ็ดเสาแคร่นะ
ทำเสาแคร่เนาะเลย
นี่เจ้าของเพิ่นนี่ยืนอยู่นี่ เพิ่นพามาเบิ่งนี่ มาขอไม้เพิ่น เออ เข้าท่าเนาะ
ก็เอายาวๆ เลย ให้มันเงื่องทางบนให้มันชนกันนะ ทางต่ำก็ลงติดตีนได้ เป็นซุ่มเลย
บ่สูงปานใดเนาะ ส่ำนี้เนาะ บ่สูงบ่ใหญ่
ส่ำนี้เองมัน
เป็นป่องงามขนาดเลยนี่ นี่ต้นนี้แฮงคักนี่แฮงงามนี่ คันคนมีฝีมือเอาไปเฮ็ดแคร่เฮ็ดเตียงนั่งเล่นนี่ เข้าท่าเด้นี่ พู้นแฮงหลายคักพู้นตัวพู้น
นั่นแหละเต็มกอ
ไผ่สีสุก โอ้